หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 12 นะคะเปิดการฝึกอบรมแผนป้องกันและก็ระงับอัคคีภัยเสริมศักยภาพกำลังพลพร้อมรับมือเหตุฉุกเฉินได้ทันท่วงทีค่ะ กองบัญชาการกองทัพไทยโดยพันเอกธนชาติเหมจันทร์ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 12 สำนักงานพัฒนาภาค 1 โดยบัญชาการฐานพัฒนาเป็นประธานในพิธีเปิดการฝึกอบรมภายในหน่วยหัวข้อการป้องกันและแผนซักซ้อมการป้องกันและระงับอัคคีภัยประจำปี 2568 ซึ่งจัดขึ้นนะคะเพื่อที่จะเสริมสร้างความรู้และก็ทักษะด้านความปลอดภัยให้แก่กำลังพลของหน่วยจำนวน 50 นาย ซึ่งการฝึกอบรมในครั้งนี้ค่ะก็ได้รับความร่วมมืออย่างดีนะคะจากทั้งวิทยากรผู้เชี่ยวชาญด้านการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจากองค์การบริหารส่วนตำบลแสอและองค์การบริหารส่วนตำบลหนองแวงอำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้วที่มาถ่ายทอดความรู้ทั้งในภาคทฤษฎีและก็ภาคปฏิบัติซึ่งเนื้อหาการอบรมนะคะจะครอบคลุมทั้งหลักการเบื้องต้นในการป้องกันอัคคีภัยการใช้อุปกรณ์ดับเพลิงอย่างถูกต้องไปจนถึงการจำลองสถานการณ์จริงค่ะเพื่อที่จะให้กำลังพลสามารถที่จะรับมือกับเหตุการณ์ฉุกเฉินได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากเพื่อความปลอดภัยภายในหน่วยแล้วนะคะการฝึกอบรมครั้งนี้เนี่ยถือว่ายังมุ่งมั่นให้กำลังพลสามารถนำความรู้ที่ได้รับไปประยุกต์ใช้ในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในพื้นที่ใกล้เคียงด้วยเมื่อเกิดเหตุเพลิงไหม้หรืออุบัติภัยต่างๆได้อย่างทันท่วงทีค่ะ